ให้มั่นใจเข้าไว้ค่ะ แล้วก็ให้กล้าพูด อย่ากังวลค่ะว่า grammar จะถูกไหม vocab จะถูกหรือเปล่า ถ้าเรากล้าพูด กล้าทำ บางทีภาษาอังกฤษของเราอาจจะพัฒนาไปโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ลี่ค่ะ นางสาวดาราวดีลีลาวิติเศษ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ฝ่ายมัธยมศึกษา ได้เข้าร่วมโครงการแลกเปลี่ยน ECE ค่ะ ระยะเวลา 3 สัปดาห์ ที่เมืองอดิเลดประเทศออสเตรเลียค่ะ สิ่งที่ได้เรียนรู้จากการไปแลกเปลี่ยนในครั้งนี้ ก็คือได้เรียนรู้วิถีชีวิตของคนออสเตรเลียค่ะว่าเขาใช้ชีวิตกันยังไง routine เป็นแบบไหน แล้วก็ได้เรียนรู้วัฒนธรรมต่างๆ ที่หลากหลายมากๆเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือได้ฝึกภาษาค่ะ ก็คือมีความกล้าในการใช้ภาษาอังกฤษมากยิ่งขึ้น แล้วก็มั่นใจในการใช้ภาษาอังกฤษมากขึ้นค่ะ กิจกรรมไหนที่รู้สึกว่าดีจังเลยที่ได้มาแลกเปลี่ยน ก็คงจะเป็น host family แล้วก็การที่ได้เข้าร่วมเรียนกับเพื่อนต่างชาติจริงๆในห้องเรียนค่ะ ได้ทั้งความอบอุ่นได้ประสบการณ์ที่ดีค่ะ แล้วก็ได้เรียนรู้ในการใช้ภาษามากๆค่ะ ได้เรียนรู้ในการใช้ชีวิต แล้วก็วัฒนธรรมที่แตกต่างค่ะ ในส่วนของการไปโรงเรียนก็คือ พอได้พูดคุยกับเพื่อนๆต่างชาติค่ะ แลกเปลี่ยนความรู้กันแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม ได้คำใหม่ๆ ได้สแลงใหม่ๆ แล้วก็ได้ฝึกภาษาได้ดีมากๆค่ะ คืออยากจะบอกว่าให้มั่นใจเข้าไว้ค่ะ แล้วก็ให้กล้าพูด ไม่ต้องกลัวว่าที่พูดไป คืออย่ากังวลค่ะว่า grammar จะถูกไหม vocab จะถูกหรือเปล่า คือคนที่นู่นเขาใจดี แล้วก็พร้อมที่จะช่วยเหลือเรามากๆเลยค่ะ ถ้าเรากล้าพูด กล้าทำ บางทีภาษาอังกฤษของเราอาจจะพัฒนาไปโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยค่ะ สำหรับคนที่มั่นใจในภาษาอังกฤษของตัวเองอยู่แล้วค่ะ สิ่งที่เราเรียนรู้ได้เพิ่มเติมเลยก็คืออย่างแรกเลยเรื่องสำเนียงค่ะ เหมือนที่ลี่ได้ไปออสเตรเลียมา ลี่ก็ได้เรียนรู้สำเนียงออสซี่ค่ะ จาก host ของลี่แล้วก็เพื่อนๆที่ได้ไปร่วมเรียนด้วยกันค่ะ แล้วก็อย่างที่สองก็คือเรามีความมั่นใจในการพูดภาษาอังกฤษมากขึ้น คือมั่นใจอยู่แล้วก็มั่นใจไปอีก แล้วก็ได้เรียนรู้วิธีการพูดให้ดู fluent มากขึ้น เป็นธรรมชาติมากขึ้นค่ะ แล้วก็ได้เรียนรู้สแลงต่างๆด้วยค่ะ ถ้ามีสิ่งนี้ที่ไทยน่าจะดีมากเลยสำหรับลี่ก็น่าจะเป็นการเรียนค่ะ ก็คือการมีวิชาเลือกที่หลากหลาย และเราสามารถเลือกในสิ่งที่ตัวเองชอบได้จริงๆ นอกเหนือจากด้านวิชาการค่ะ ก็ที่นู่นก็จะมี music acting cheerleading หรือว่าจะเป็นการทำพอดแคสต์ค่ะ ซึ่งนักเรียนทุกคนจะได้ลงมือทำจริงๆ ตอนที่ลี่ไปลี่ก็ได้เข้าร่วมเรียนในการทำพอดแคสต์ด้วย แล้วก็ได้ร่วมเรียนการ train cheerleading ด้วยค่ะ ซึ่งสนุกมากๆ ก็หลังจากกลับมาก็อยากพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษของตัวเองค่ะให้ดียิ่งขึ้นไปอีก แล้วก็รู้สึกดีใจแล้วก็คุ้มมากๆค่ะกับที่ไปมาก็คือเต็มที่มากๆในทุกกิจกรรมทั้งเรียนก็เต็มที่เที่ยวก็เต็มที่ค่ะ แล้วก็ได้ประสบการณ์ที่ดีกลับมามากๆค่ะ